เข้าไป
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะกับผมจิ๊บนะครับและนี่คือเกม toywars นะครับผมนะแล้วก็วันนี้เราไม่ได้ถ่ายแค่คนเดียวไม่ได้พูดแค่คนเดียวแต่ว่าเชิญ อะไรนะแขกรับเชิญสุดพิเศษครับผมนะครับก็แนะนำตัวหน่อยคิด
ผมชื่อคิดครับ ยินดีที่รู้จักเลเวล62ชื่อในเกม pocharapon ครับ
โอ้โห และอีกคนนึงล่ะเสียงอีกคนนึงอ่ะใคร
32อ่ะเอ้ย35
ใครแนะนำหน่อยไม่ต้องอาย
เหลือ51ก็เดี๋ยวอยู่แถวบ้าน51
อายอะไรเนี่ย เดี๋ยวแคปซูลเดี๋ยวขอเปิดแคปซูลหน่อยแป๊บหนึ่งนะคิด
เอ้ยได้รับตัวไหนฮะเลเวล53
ฮะ
ได้อะไรเนี่ย โอ้ได้พี่สาวจอมซิ่ง
ครับ
ได้อะไรอีกเนี่ย
ชื่อเกมผมชื่อ
ตายแล้วเกิดใหม่
ปัญญาพัฒน์นะครับ
แล้วเงิน 1,000 บาทโอ้ตาย ไม่ได้ปีกเลยนะเดี๋ยวเปิดห้องแล้วกันเนาะ เปิดหรือยังเปิดห้องนี้ไหม
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยนะ
คนเข้าบึมแน่
เปิดเลย
กูก็เบิร์มแน่
<laughs>
อ้าวเปิดแล้วนะอ่ะ กดหรือยังเนี่ยจะกดเอ้ยไม่
เยี่ยม ไม่ครับ
นะ
โกรธ
โอเคกดเลยนะ
เดี๋ยวคนใหม่
3 พร้อมหรือยังเนี่ย
โอ้แล้ว
พร้อมไหมนะ ไป
ไม่โนไม่โนไม่โนบอก วันนี้ เธอไม่บังคับให้เจ๊ถ่ายคลิปนี้คนจะไม่มีคลิปนี้แล้วครับ ท่านผู้ชม
ถ้าแม่ไม่อยู่นี่นะไม่ได้ฟิชชิ่งกันแล้ว
ไม่ต้องวินอย่าเปิดเพลง มาเสียงมันมาไกล
เฮ้ยเพลงไม่ต้องเปิดนะคิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ YouTube เดี๋ยวโดน
<laughs>
YouTube ฟ้อง YouTube ฟ้องเมื่อไหร่นี่ตายห่าเลย คิด
เอ้ยเอ้ยใครกิน
อะ ใครตายแล้ว
ไอ้อีปีมึงสัตว์ เอ้ย
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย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 
เจอแล้วใครเนี่ยนั่นไง ไปเลย มาเฮ้ย เฮ้ยอย่า
โอ้
เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่นี่เองเฮ้ยใจเย็น
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็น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 นี่ เออยังไม่ตายเว้ย เอาคิดล่ะ คิดตายไปสองแล้วนะ
ตายเดียวเลยอ่ะ
<laughs> คิดตายไปสองแล้วนะ
ความแหลก ปิดเฟซก่อน
โอ้ย เอาโดนเลย
ปิดเฟซก่อน แหลกปิดเฟซเอา
แหลกเหรอไม่แหลก ไม่แหลกสำหรับผมไม่แหลก เราจะไม่คุยเรื่องแหลกนะเดี๋ยวผู้ชมจะอารมณ์เสีย
ช่างมัน
เออช่างมันช่างมันผมเล่นลื่นลื่นอ่ะ
ไม่ใช่เกม
เอ้ย ใคร
เออ
เอ้ยโหตายเลย
พี่ก็เกมผิด เอาแหลกแหลก ไม่แหลกวะเนี่ยหายแหลกอ่ะเอาไอ้เมย์มึงอย่า120ดิ
แหลกเหรอ เอ้ย ตาย
เงียบเลยดิ <laughs> ปีน
เออเอ้ยมีใครมาหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเข้ามากันหน่อยเถอะคนในห้องเนี่ย เอ้ย ยิงอีก เอ้ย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 โอ้โหเฮออ้าวคิดออกทำไมเนี่ย
ย้ายแม่งเลย อ้าว
คิดออกไปแล้ว
อ้าวกดไม่ได้ <laughs> เออช่างมันเอาไว้ซ่ามา
โอ้ เออ
เออไม่ใช่เอาคามา
เออเฮ้ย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  นั่นไงยังอยู่เก็บแคปซูลก่อนเว้ย
เอาปืนเอาสูตรออกก่อนเอาไวซ่าเอสมา
เออ
วิ่งเป็นตุ๊ดอะ ใครเล่นผู้หญิงตุ๊ดด้วย
อ้าวเฮ้ยกูเป็นตุ๊ดเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมความชอบส่วนตัวครับ
เราเล่น
ความชอบส่วนตัวผมจะเลือกผู้หญิงครับไม่สนใจว่าผมจะเป็นตุ๊ดหรือเป็นเกย์
เราเป็นเกย์อะ
<laughs> คิด
เอ้ย
มานี่ไง
อีกแล้วเข้ามาใหม่ๆโดน 120ตก
โอ้ไม่ได้ เอ้า นี่ไงแหลกเหรอ 60เองนะปิ๊งอ่ะ60เองไม่แหลกมาก
แก๊สมาก เอ้ย ตอนนี้หายแหลกแล้วอ่ะ
เออโอเคดีแล้วแหละ
เอ้ยเอ้ย
เออคิดมานี่เอาไปเลย3ดอก
ไอ้ปิ๊บโอ้โห เอ้ยไอ้เจฟเดี๋ยวมันดึกเปล่าเดี๋ยวปั๊มไก่เลย
<laughs> ทำไก่โหเฮ้ยใครโดนสไนยิงตายวะ
เออ ทำไมเจฟไก่ห้องอะ
เฮ้ยนี่ยิงนี่นี่เอากระสุนหมดอีก มานั่นไงจบ
อะไรนะสมีจังชื่อในเกมเป้งมันอ่านว่าสมีจังอะไรมันอะ
เออ
ก็เจ๊คนเป็นตุ๊ดก็ต้องทำใจนะ
เออ เฮ้ย <laughs> ไหน2 วันก่อนนะเว้ยได้เล่นกับพี่โน้ตด้วยว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยแล้วเอ้ย
พี่โน้ต commentator รู้จักไหม พี่โน้ตน่ะ
เอ้ยเท่ากันนะเท่ากัน
อะไรเนี่ยอะไรป้องกันอะไร
เอ้ย อะไรวะแหลก
แหลกเหรอ เฮ้ยคิดไม่แหลก
เออสาวตอนนี้ยังไม่แหลกเฮ้ยใครยิงใคร้
เอ ย นี่ไง
เจฟทำไมไม่เอาปอง50อ่ะ
ฮะปองอะไรนะ
ไอปอง50อ่ะดีกว่า
ปอง ปืนอะไรอ่ะ
ปืนไรเฟิลโกดอะยิงเร็วน่ะ
ไรเฟิลโกดเหรอ
ต้องเดี๋ยวเจฟบวกไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะดี
ผมมีแค่ snipe อะสอง snipe สองสัตว์น่ะ
ปืนน้ำแข็งก็ไม่ดีหรอกเดี๋ยวเจอปืนไรเฟิลโกดดีกว่าเยอะ
เออ ไม่สนใจ
ท่านผู้ชมแนะนำด้วยนะครับว่า คุณแบบว่าต้องอยากมีปืนกลยิงเร็วสุดในแบบว่าเขาเรียกว่าไม่มีปืนอะไรได้ต้องใช้แบบว่าปืนกด อะไร
เออ
ปืนกดเลยนะปอง50อ่ะ
อืม
เดี๋ยว เวลาคุณจะเห็นว่าเอ้ยไม่ตอนแรกมันจนอาจารย์ยิงอ่ะ955ตอนแรกใช่ไหมครับ
เออ เออ
แล้วพอคุณบวก1หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะบวกอาจารย์ยิงให้
อ๋อ
เพราะมันเป็นระบบใหม่ของอะไรอะเกมกอ
toywars เออ <laughs> ผมไม่รู้สนไม่ผมไม่สนอะไรละผมจะบวกแล้วก็บวกไปเถอะ
จริงๆ
<laughs> บวก บวกเลยนะบวก
เดี๋ยวตอนนี้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจเดี๋ยวอธิบายมันก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วเดี๋ยว
reload เออ
ไปลองซื้อเอาเองอ่ะลองดูเองเดี๋ยวก็รู้ว่า
อืม เออ
แหลก
ไหนก็ คิดตาตั้งห้านะ
นานไงก็ความแรงมาเยือนไม่ตายห้าก็
ผม <laughs> เออเนาะเหมือนคลิปเมื่อกี้อะคลิปที่แล้วเพิ่งถ่ายเสร็จเนี่ยความแหลกมาเยือนเนี่ยตายเยอะเลย ตายสิวะโอ้แม่ง
คลิปนี้
เอาบอมเทามายิงเลยอ่ะ
ไม่เน้นเก่งเน้นโชว์
เฮ้ยนั่นแน่เอาสไนมายิง
อ้าวแล้วทำไมเขาเอาไม่เร็วสารมาเงียบเลย
ฮะไม่ค่อยคายสามารถเงียบเฮ้ยคุยหน่อยสิไม่ต้องกลัวเออ ไม่กัดหรอกมันโถ
เอ้ยได้โดนอูดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหเต็มหน้าเลย
เจฟอูดดีนะอูดอะ
นะมีซีอูด ซีอูดเหรอ
อูดอะดี
โอ้อยากได้กำลังเก็บตังค์อยู่ <laughs> เก็บคูปองอยู่เว้ยเอ้ยมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
เมื่อวานเติม 1,000 ดูสิกูดปกติมาไม่สุ่มเพราะมันบวกไม่ได้ก็เลยไม่เอา
อ๋อ เอ๊ะคูปองเจ็ดเทพมันบวกไม่ได้แต่ไม่ใช่เจ็ดเทพมาเจ็ดกากมากกว่า
เจ็ดมายังโหดมาเลย ความจริงไม่แน่
เออ
อ้าวชุดฟิวหมด
อืม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แลก
นี่ไงนี่ไงแหลกเหรอแหลกตาย เต็มหน้าวะ
ใช้วิดีโออะไรเนี่ยคอมอ่ะ
วิวิ
วิดีโอ8เหรอ
เออมีมาแปด
อ้าวของเราเป็นวิดีโอ7อ่ะ
อ้าว
เอาโหของ8 ใหม่กว่า
เอ้ย โอ้โหโดนไม่ตายไม่ตายเอ้ย
ของ 8ใหม่กว่าอีกอ่ะ
เหรอ
อะไรก็เออไง เอ้ยหายแล้วตอนนี้ความเร็วเป็นเยอะ มาครั้งความเร็วเยอะมาแล้วไอ้สัตว์อันนี้กูตายง่ายแน่ความแรงหายแล้วหายแหลกแล้ว
เนาะ นี่ไง ความแหลกความแหลกสู้ได้ทุกอย่าง
เฮ้ยวันนี้พอกูหายแล้วกู
นี่ไงเฮ้ยกูป๋องเฮ้ยแคปซูลเก็บก่อน
การ อ้าวเฮ้ย ไอ้เจ๊ไปไหนวะจ้องคนถ่ายรายการก่อนเลย
เนี่ยกำลังยิงเนี่ยกำลังถ่ายอยู่
เฮ้ยได้ไงเอ็นแล้ว
อะไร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 คิดอะไรเนี่ยโอ้ยโดน
อะไร
<laughs> โดนฆ่าเลย
แล้วบอกแล้วหายแหลกก็
โอ้ยิงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
กันวนดิ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนะไม่โดน
นี่ ได้หลายคิว
เห็นเลย
ไม่ตายเลยคราวนี้ เฮ้ยไก่ไก่
เฮ้ยไก่มันส่องแกอยู่เนี่ย มันเอาสไนเขียวมาส่องแกอยู่เนี่ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไง
เราไม่ได้แฟนกันแล้วเราเลิกแล้วเราไม่มีเอ้ยเรามีคนใหม่แล้ว
โอ้โหคุยกับแฟน
ใครวะ ไม่หนึ่งใครวะไอ้เฟรมแฟนมึงเหรอ <laughs> อะไรนะแฟนในเกมอะไร
เฮ้ยกูไม่มีแฟน
ไอ้เกมมันเป็นตุ๊ดอย่ามีเลย
เราเป็นตุ๊ดเอ้ย บอกตามตรงผมเคยจีบผู้หญิงมาก่อนนะ3 คนแล้วด้วยแต่เหลวตลอด จีบไม่เคยได้เลย
ไม่เชื่อนะจะเจฟอาจจะบอกว่าเออนิดนึง เออ เฮ้ยเฮ้ย
คิดนี่เก่งนะเนี่ยคุยไปยิงไปโอ้โห
เอา โอ้ยเจฟ มึงที่หนึ่งเนี่ย
ฮะ <laughs>
นี่คือความเกรียนของมึงแน่นอนเลย
อ๋อผมว่าเกรียนแตกอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ใครวะมายิง
อย่าโดนอุ้หลอกเอ้ยไอ้ยิงกูถ่ายรายการ
อะไรไอ้ เอ้
เอาไอ้สัตว์
ยเฮ้ยไป
เพิ่มปืนหมาป่า
ไอ้กัวจะทำอะไร
โอ้โหเออ เออท่านผู้ชมลืมบอกนะปืนหมาป่าที่เปิดแคปซูลสีทองได้นั่นแหละถาวรบวกได้นะแต่ตีเดี๋ยวบวกศูนย์ตัวตีเป็นพันเลยนะแรงมาก
เหรอ เหรอ
ก็จริงเดี๋ยวให้ดูข้อมูล
อ๋อ
อย่าให้ดูเจ๊คนเดียวนะคนที่
คนอื่นก็ดูด้วย
<laughs> คนท่านผู้ชมดูไม่ได้เพราะมันเป็นคลิปมันไม่ใช่รูป
เออ
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ยเดี๋ยวอีกคนนึงทำไมไม่คุยเฮ้ย
เฮ้ย มาไม่ยอมไม่ยอม
เอามามามาเอาเอ้ยโอ้ตาย
ไก่นะ
<laughs> มั่วแล้วไม่รู้ว่าใคร ยิงมั่วแล้ว
เอาเฮ้ยใครยิงเหรอ
เดี๋ยว
อะไร
เอ้ยคิดดูคิด10ฆ่า12ตาย10
เฮ้ย
อะไรนะพี่จิ๊บรอด้วย
อะไรพี่จิ๊บรอด้วย
เอ้ย
อย่ารออย่ารออย่ารอ
ไม่รอไม่รออยากคิวอ่ะ โอ้เอ้ยแคปซูลเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยยิง
ไม่ถ่ายสองรอบเอ้ยสองรอบนะอันนี้รอบที่หนึ่งวะ
โอ้ย หัวเล่นหัวเลย
เจฟถ่ายสองรอบนะ
ฮะ แข่งเลยนะ
ถ่ายตอนนี้ถ่ายรอบที่หนึ่ง
รอบแรก ถ่าย2แมป2รอบค่อยปิดคลิป
เดี๋ยว เอาหมดเดี๋ยวไปเอาด่านอื่นเอาหมดเนี้ยแหละเพราะว่า
ด่านอะไรด่านอะไรดีอะซอมบี้ดีไหมไม่เอาอะซอมบี้นาน
มันจบช้า ไม่เอาซอมบี้มัน อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
จะเอาอะไรดีอะ
แล้วไก่ชอบเล่นซอมบี้นะไก่อะ
ไก่ชอบเล่นซอมบี้
ไอ้สัส วินเงียบๆดิมึงอย่าบอกตะโกนว่าไก่
เอ้ย อ้าวอะไรใครส่งเสียงดังวะเนี่ยโอ้ย โอ้ที่หนึ่งอ่ะ
น้อง ก็เร็ว53อ่ะ
เออ อ้าวคิดเอาด่านไหน
ไปวิ่งเงียบก่อน
เอาไอ้คิดก่อนคิดก่อน แล้ว
ด่านพีซีป่ะ
ด่านอะไรอะ
พีซีอะไรนะโรงงานอะ
โรงงานพีซีเออ เดี๋ยวแป๊บ
ที่ซื้อของ
นี่ไง มันมีกลางคืนกับกลางวันจะเอาไหน
สำหรับผมต้องเอาความมืดเพราะว่าชุดมันก็ต้องบอกว่าน่ากลัวอยู่แล้วเอ้ยกดไม่ได้
เออ เดี๋ยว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  ด่านพีซีอ่ะ
เอาสีน้ำเงิน กับ
มันมีกลางคืนกับกลางวันจะเอาไหนเนี่ย
เฮ้ยได้ข้อทอง อ้าวเปิดได้เงิน
ได้เงินเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอสุ่มก่อน ได้อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมี
เจฟเราได้ของทองอ่ะแต่เปิดได้เงินอ่ะ
อ๋อ ค้อนทองยังอยู่นะค้อนทองยังอยู่ แต่ว่าเก็บไว้ก่อน
แล้วแม้ว่า เจฟงงมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เติมไปตั้ง200อ่ะบอกซื้อของทองไปหมดอ่ะเติมผูกไม่ได้เลยเลยน่าจะเรื่อยแล้วก็ปืนเขียวไอ้ปืนเหลืองถามว่าวิ่งเงียบก่อนอย่าพึ่ง แล้วเสร็จแล้วเว้ย พอไม่เติมเปิดได้ของทองเปิดมาอีกทีได้ปืนหมาป่าแบบงง
เออ
หมาป่าสีชมพู
อืม
แม่งสีดำวะทำกูเป็นตุ๊ดงั้นแหละ ไอ้สัตว์
นั่นแน่
กูเป็นความมืดมึงจะให้ปืนจะกูมาเพื่อ
ได้ปืนเว้ย หน้าไม้ว่ะได้หน้าไม้7 วันเองอะ
เพิ่มระบบส่งของได้กูจะส่งปืนชมพูให้เจฟเพราะว่าเจฟเป็นตุ๊ดอยู่แล้ว
โอ้ย นี่ผมเป็นตุ๊ดใช่ไหม
ใช่
โอ้ยไวเนย
เล่นตัวละครจริงอะ
เอ้ยบอกตามตรงว่าใช่ <laughs> ผมชอบผู้หญิงแต่งเป็นผู้หญิง
อ้าวเจฟหื่นเหรอ
อะไรนะ
เจฟหื่นเหรอ
หลุดใครหลุด ผมยังอยู่
ไม่ถึง เจฟอะหื่นเหรอหื่นอะ
ทำไมอ่ะ เออ อะไรนะพี่คิดเป็นเกย์เฮ้ย
อะไรคิดเป็นเกย์อะไร มึงพูดมาเลยดิอย่ามาอ่าน
เฮ้ยเดี๋ยวเวล 35 มันเขียนว่าพี่คิดเป็นเกย์ว่ะ
ถุย
เออ เฮ้ยพิมพ์ด่ามันสิ
เออง่าเรา
เราเป็นหญิง
ตุ๊ด
เออ
เล่นไอ้ทอมเอ้ย
ไอ้ตุ๊ด
อะไรพี่
อ้าว
<laughs> นั่นไง
เฮ้ยมาคุยด้วยกันเลยมา
ไม่เงียบดิ
เกย์พ่อมึงสิเฮ้ย
เฮ้ย อะไรเกพอมึงสิ
เฮ้ยเวล 21มึงพิมพ์ซะแรงเลยว่ะ
อ้าว เล่นมึงเลยเหรอ
ดูดิเกย์พ่อมึงสิ
อ้าว
โอ้โห
ไอ้ ห้องเกย์อะวะ
เออ
ไม่ได้ก็ไม่เลิก
โอ้ อันนั้นไงไออะไรอะไออะไรไออะไร
เจฟแฉไม่ทั้งห้องนี้
ไออะไร ไอนักเบะล่ะ
ไอ้เจฟ
ฮะ
เจฟแฉไม่ทั้งห้องนี้
ฮะมึงใจแฉเขาเหรอ
แฉหมดห้องนี้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่คนดี
ไม่ต้องห่วงว่าผมแฉดีเขาดีไหม
คนดี
แฉคนดีเออดี คนดีเขาเป็นตุ๊ดว่ะ โอ้กูร้ายโอ้กูไม่ดี
เฮ้ยเจฟเอาคลิปนี้ชื่อว่าอะไรอะแฉคนตุ๊ด
มันจะแฉคนตุ๊ดทำไมวะ อ่า เออ
ไม่เงียบไม่เงียบ
เงียบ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 
เงียบก่อนอ่ะเอ้ยพวกเรานอกเรื่องไปมากแล้วอ่ะมาเล่นกันเลยว่ะเสียเวลาไปมากแล้ว
มา ไปสนุกกันต่อดีกว่า <laughs> เข้าไปในเกมไปรั่วต่อ
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งชุดก่อนมีชุดอะไรวะเนี่ย โหมีชุดแต่งงาน
มีชุดแท็กซี่จะเอาไหมอ่ะ
นะ
มีชุดแท็กซี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลบไปแล้วอ่ะ
เออลบไปแล้ว
ไอ้เจ๊ก็มี
ลูซี่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเล่นหมดเล่นปืนไหนดีปืนรวมหรือว่าตีกันดีกว่าไหมหรือว่าอะไรดี
เอาตีเอาตีเอาตี
เอาตีกันเลยเหรอ
เออมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน
เอาพี่เนี่ยเอาพี่ไม่คิดเอาอะไรอ่ะไม่คิดเอาเลื่อยบอกกาแป๊บ
เอาตีใช่ไหม ตีนะ
โหกว่าจะบวก9ได้นี่โคตรยากแสนยาก
โอ้กูยังไม่บวกกาเลยเฮ้ยเดี๋ยวพิมพ์อะไรรัวๆเนี่ยเวล21เนี่ยดูดิพ่องใหญ่เลย อุ้ยมีด เอามีดมาเอ้ยเอามีด
เจฟเจฟเรา เจฟ
แน่แน่
เจฟเรามีปืนบวก9ตั้งหลายอันเลย
เหรอ
นี่มีของบวก9ตั้งหลายอันอ่ะ
โอ้ อะไรฝั่งพี่จิ๊บเยอะกว่า
3 อันอ่ะตอนนี้บวก9
เออ
3 อัน
เออ
เออยั่วดีกว่า
เดี๋ยว เหรอเดี๋ยวเอาปืนเอาอะไรดีวะเจ้าลูซี่ออกดีไหม มีเลื่อยไฟฟ้าแล้วนี่เลื่อยไฟฟ้าหนักกว่าถาวรด้วย
อู้ ทำไมไม่เอาเลื่อยแดงวะ
อะ
ไม่เอาเลื่อยแดงวะ
เลื่อยเลื่อยนะ
เลื่อยแดงอ่ะเปิดของทองเอาก็ได้ของเราเปิดเอาอะไรแล้วหนูเป็นเกย์
เออ เออ
เออ
เกมนี้หมดมุกว่ะ <laughs> มีอะไรผมมีแค่ลูซี่คอนเหล็กเลื่อยไฟฟ้าแล้วก็เลเซอร์อะไร
ไอ้เจฟ บอลเล่นตัวไม่ใช้ด้วยเล่นแฮลลีดได้ไหม
ฮะ
คุณจะเป็นเกย์แบบว่า100%ในคลิปนี้
เออเนาะ
คุณก็คือในการใส่ชุดลามกของคุณ
เออ
คุณไม่ใส่ชุดดูดีเลยหน่อยเหรอ
เออ อะไรอ่ะ
เออ
เล่นแบบนี้ต้องชักว่าวล่ะ
ตอนนี้ เอ้ยตอนนี้มันคนออกไปเกือบหมดแล้วพวกเราหมดดานไปอ่ะ
เออว่ะรีบกดดีกว่าเดี๋ยวเขาจะออกกันหมดเนี่ยเอ้ยถ้าใครเปิดสกายอยู่นี่เขาจะน่าจะรู้นะเนี่ยอ้าวเฮ้ยใครเชิญวะเนี่ยอย่าพึ่งดิ <laughs> อ่ะกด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 ไปละ
ไอ้พี่เราเลื่อยดิเอาไว้สมบูรณ์มาโค้ง
<laughs> ไม่ทันละกดละ
วินเอาเลื่อยดิเอาไปอยู่ทีมมาอยู่ทีมมิคิดเฮ้ยมันอยู่ทีมมิคิดมา
มา
ตามมิคิดมา
อ่า
เฮ้ยฮาวิไม่ลงด้วยเหรอฮาวิอ่ะ
ฮะ
ฮาวิอ่ะไม่ลงด้วยเหรอ
อาวี่เหรอ
คลิปหน้าต่อไปเชิญฮาวิอ่ะป่ะ
เออเดี๋ยว อาวี่ไม่ค่อยจะ ออนเท่าไหร่นะ
ขอสกายเขาก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวอาวี่มีสกายหรือเปล่าเนี่ยอยากจะรู้จริงอะไรเนี่ย
ก็ค่อยเขาโหลดแล้วสมัครดิเจ็บจ๋า โปรดดูเรื่อยด้วย เอ้ยใครบุกเกียววะไปไป
เออ
อึ๊
เฮ้ยลงแล้วบวกแล้วบวกแล้ว
เอ้ยเอาเฮ้ยไม่เห็นแล้วเฮ้ยคนถ่ายรายการ
บวกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอย่าลงโอ้โห โอ้ลุมกันเลย
ตัดแย่งว่ะ
โอ้
ตัดไปมึงแย่งกู เรียตัว
เออ
เอ้ยฟิล์มแย่งคนถ่ายรายการ
เอ้ยตีไม่ตายเว้ย
เอ้ย
เฮ้ยอะไรหลังนี่เอาไป เล่นกับหมูด้วยโอ้โห
เลยบอกกล่าวนะเว้ยอย่าถูก
บวก9เหรอ ของผมไม่ได้บวกอะไรมากนะ บวกนิดหน่อยอ่ะ
ก็ ตูดอะเขาไม่ให้ตูดบวกอะ
เออ อะไรอ่ะไอคนไม่รู้จะมีปัญญาคิดอะไร
เออคนที่เป็นตุ๊ดในคลิปนี้อย่าคิดมากครับอันนี้คือเป็นมุกเฉยๆนะพูดเล่น
เออนี่เล่นกันนะ
อย่าคิดมาก
เอ้ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยตีกูหน่อยดิมา
แต่ผมจะบอกจริงนะว่า
เออไม่โดนเว้ย
คนถ่ายรายการนี่เป็นตุ๊ด
ตี เอ้ย เออไม่รู้ละไปกัน
คนถ่ายรายการเป็นตุ๊ดจริงๆนะ
น้องพลอยขาพูดหยาบๆอย่างนี้ อะไรไม่ชอบอ่ะไม่ทันไปแล้วเอ้ยไปกัน เอ้ยอ้าวแคปซูลได้เว้ยเอ้ย โอ้
อะไรพี่ JP โอ้
แน่
บอกชื่อเขาดีว่าชื่ออะไร
เดี๋ยวผมชื่อเจฟนะครับนะ
อันนี้ว่าพิมพ์ มึงมันจะมาเขาได้ยินเหรอ
เนาะ
<laughs> อะไรพี่คิดอะไร
เออพี่คิดครับเอ้ยมีคนอะไรอ่ะคิดพี่คิด
เอ้ยฟิล์มมึงพูดเอาก็ได้มันอยู่
เอ้ย
บ้านเดียวกันเนี่ยอะไรพี่คิดดัก
เออ อะไรอ่ะพี่คิดชักว่าวเวล21หน่อยดิ
<laughs>
ควาย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวพ่อแน่เฟรมเดี๋ยวมึงได้โดนทำโทษแน่
โอ้ยพี่คิดโหตีเดียวไม่ตายบอกนึกแล้วบวกเลือดนี่หว่า
เอ้ย
เอ้ย
ตีใครไม่โดนเลย
เออน้ำว่าวมึงไม่ถึงกูหรอก นี่แรงว่ะ
กูไม่เกี่ยว เรื่องนี้นี่จะไม่ยุ่งเอ้ย
เฮ้ย นั่นเออตายซะไอ้คิดกรรมตามสนอง
เอา
เอ้ยอย่านั่นไงตาย
คลิปนี้แม่งคนหื่นเลย
เฮ้ย แน่แน่แน่
โอ้ยแหละ
ลงคลิปวันไหนเหรอเฮ้ยลงวันนี้มี
นั่นแหละ
คนบอกมาว่าลงวันไหน
อ้าว เออ เอ้ย
เอ้ยโอ้ย
ยั่ว
โอ้ไม่ตายอ้าว
เอ้ย เอา
ตายซะแล้ว
สัตว์
เวล21เป็นเกย์ครับอ้าวเฮ้ย
บอก อะไรเร็วอีสิทธิ์เกย์ครับไอ้เฟรมมึงโปรดดูแลแฟนมึงด้วยนะ
เดี๋ยว เอ้ยตีไอ้เออไม่ตายเว้ยตายแล้ว เวล
เอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เจฟมาแล้ว
62เป็นเกย์ครับ เฮ้ย
อะไรโหเกย์ค่ะ
นี่คิดเป็นเกย์เหรอโหผมมาแย่เปล่าพี่คิดหาว่าผมเป็นตุ๊ด
เฮ้ย เออคลิปนี้มันด่าเรื่องไอ้เกย์ใช่ไหมเนี่ย
พี่เกย์หาว่าผมเป็นตุ๊ดครับผม
อะไรพ่ออ่ะ
พ่อมึงพ่อมึงตายมั้ง
แม่ ไป
เอออย่าด่าอย่าด่าอย่าด่านี่เล่นขำๆเอ้ยเดี๋ยวนี่ไงตีเลย
<laughs> แม่ง อะไรอะ
อยู่หลังอยู่
<laughs>
ลงรูละ เวล62กับ 53เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
มาหลัง มาหลัง
เออ
มาหลัง โอ้ยตาย
ไอ้จริง
ขำขำขำ
หนม พองเถอะ เราเล่น
อะไรกูไม่มีควยอ้าว
ด่าเพื่อ
โอ้โห โอ้คลิปนี้รู้สึกว่าคลิปนี้แรงนะ
เฮ้ยเราด่าเอ้ยเราด่าตอนไหน เราด่าตอนไหน พูดกันเล่นๆเนาะเจมส์เนาะ
เออเล่นเล่นกันเอ้ยเดี๋ยว
พูด เอ้ยพูดเอ้ยพูดเล่นๆ
เฮ้ย เอ้ย
พูด
นี่ไอ้โอ้โหตายว่ะ
เล่น
เออเราพูดเล่นนะเราไม่ได้อะไรเลยแหมเราพูดเล่นกันเนาะเราแค่
เออด่ากันที่ห้องนี่เชฟแฉเป็นแป้งอ่ะ
เออ นะเดี๋ยวถ้าเขาดูคลิปเขาน่าจะรู้แหละครับว่าเราเล่นเล่นกันนะครับนะ
เออ
เอ้ยโอ้โห
ทำไมมันก็บอกว่า53เกย์ตลอดเลยไอ้ห้องนี้
เหรอไอ้53 เกย์ใครอ่ะใคร 53เกย์
เออเรื่องนี้ลิวจะไม่ยุ่งนะ อะไรอ่ะโอ้โห53เกย์กันหมด เฮ้ย เดี๋ยว 53
โอ้คิดเก่งอ่ะผมกากอ่ะบอกแล้วผมกากมีด
เฮ้ยที่สองเฮ้ยอ้าวสัตว์ เอา <laughs> สาม
เอ้ยนั่นไงไม่โดน
เออคลิปนี้ด่าลุมด่าแต่
เออไม่ตายเว้ย เฮ้ยตีโอ้โหไม่ตายอีกอ่ะ นี่
เออ
เออ ไม่มีประหลัดขิก
อะไร ไม่มีเวลาคิด
เออ
สับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่น่าเสนอหน้ามาเลย
เฮ้ย ลุมเจ๊ก่อนดิฟิล์ม เอาคนแย่ง
แหลกเหรอ
เจฟลุงเจฟก่อนดิฟิล์ม
ฮะ
ลุมเจฟก่อน
เออ
มันกวนแล้วไอเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอา
เอาใครหัวเราะ
อย่าห้ามถามชอบ
อีผมไม่โดนอ่ะไม่โดนโอ้โห เก่งอ่ะ
เอ้ยเอา
เอาตายละ
เดี๋ยวที่สองเอ้ยที่สองโว้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยทำไมเจฟมันนำตลอดเลยว่ะ
ฮะ
ทีมเจฟอะ
ทำไมอ่ะ
คนนำตลอดเลย
น้ำพลามน้ำหาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้
อยู่ที่9เนี่ย
เอ้ยเจฟตอนนี้เราสงสารแล้ว53น้องกูมากเลยมันลุกด่ากันหมด
เหรอ เออ
อี
โหท่านน่าสนุกท่านน่าจะสนุกนะเนี่ยถ้ามีใครแหมคุยกับเราด้วยเนี่ยหลายๆคนเลยเนี่ย
โอ้เจฟรายการคงพังอะ
รายการคงพังอะชัวร์
แต่ 53กับ 52 เก
คนพูดมั่วกันหมดเนี่ย
ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วย
อะไรอะ
เราไม่รู้
ดูดีนะที่มีใครผมว่าผมนะว่าผมเป็นตุ๊ด
เราเอาแพ้ให้ อะ
นี่ตีเลยไม่โดน
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ไม่โดนไม่โดน
โอ้
ไม่โดนนี่ ไปเลย2 ดอก
อะไร53ใช้เต็ม
53ชายเต็ม 100% ครับแต่สำหรับผมนั้น
ครึ่งครับ
ผมอะมีความเป็นชายแค่ 20% เท่านั้นที่เหลือนะเป็นหญิงหมดเลย
<laughs>
<laughs> ผมยอมรับตัวเอง
น้องกูขำใช่อ่ะจบคลิปนะเจฟจบคลิปแล้ว
จบคลิปนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขอสุ่มของก่อนแป๊บหนึ่ง ได้อะไรไหม
ลีลานะไอ้สัตว์
ได้อะไรเนี่ยไอสัตว์อะไรเนี่ย โอ้
<laughs>
โห
อย่ามาแฉคนดีเลยแฉคนชั่วเหอะ อ้าวแม่งให้ปืนเขียวพ่องเหอะ
อ๋ออะไรนะอะไรนะ
มาเล่นปืนเขียวมาทำไมวะแคปซูลน่ะ
เดี๋ยวต้องสุ่มทุกรอบไว้แคปซูล เดี๋ยวของจะเต็ม
ขอให้เต็มเหอะ
โอ้ได้ค้อนอะไรวะ
ขอนทอง
ได้ใบ
ใบปอง
ไม้สีเขียว
อี
ไม่ได้ปีกเลยเซ็งว่ะอ่ะ หมดเวลาแล้ว <laughs> วันนี้เกียนแตกเนาะรั่วด้วย
วันนี้มาบ่นเรื่องอะไรวะ
ฮะ ผมไม่รู้คลิปนี้ผมบ่นอะไรผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไรละ อ่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมนะวันนี้ก็โอ้โหสนุกมากนะครับนะถ้ามีใคร featuring เยอะ
สนุกแบบว่าเอายังไม่เลิกครับยังไม่เลิก
ๆเอ้ยยังไม่เลิกเดี๋ยวถีบเลย <laughs> หัวถ่ายคลิปเอาลง
เดี๋ยวตลอด
YouTube ป่ะเฮ้ยเอาลงอยู่แล้วผมเอาลงอยู่แล้ว เนาะYouTube เนี่ย ของหลักเลย <laughs> โอเค
แต่ผมว่าเอาเคลียร์เรื่องปุ๊บ
อะไรเนี่ยชักว่าวอะไรอีกเนี่ยอ่ะพอ
ต้องก่อน
จบแล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะแล้วก็
อะไรหัวถ่ายคลิป ละ ลงยูทูบ
ขอบคุณนะครับนะคุณคิดนะครับผมที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญด้วยนะครับนะอาจจะ
แต่หัว
รู้ๆนิดนึงอาจจะสติไม่ค่อยสมประกอบนิดนึงนะครับนะ
หมายถึงใครวะ
<laughs> อ้าวคิดไปไหนอ่ะ
เอาอยู่ห้องดิ
อ่ะไม่เป็นไรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะบาย
คลิปหน้ามันจะมีอย่างนี้รอบสองไหมครับ
โชคดี ฮะ
เอ้ยจบคลิปเลยก็จบคลิปไปก่อนเดี๋ยวค่อย
จบเถอะเดี๋ยวคลิปจะยาว <laughs> นะอ่ะ
<laughs> จบคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับผมนะกับผมจิ๊บแล้วก็ คิดใช่ไหม
แล้วก็ตุ๊ด
เอาลืมอีก ลืมอีกชื่อตัวเองก็ลืม
ไอ้ตุ๊ดมึงตอบดิทอมอ่ะ
อะไรพี่
เอา
<laughs>
เฮ้ยเสียงเหมือนผู้หญิงมากเลยนะ
ก็หนูผู้หญิง
โอ้โหผู้หญิงนี่หว่า
อ้าวไปอ่ะ ไอ้เจ๊พืชอ่ะ
อ้าว
เล่นเราเล่น
อ่ะพอนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมนะเพราะว่าถ้านานกว่านี้
ไม่กี่รอบแล้วเนี่ย
ฮะ
พูดไปกี่รอบแล้วไอ้เรื่องจะจบอ่ะ
พอแล้วอ่ะสวัสดีครับฟักยูนิมัสไปแล้วจบเก็บ F9 จบ
ยาย ไป ไป